ไม่เจ๊แตงโมเพิ่นครับ ครับ เป็นไง ฝันดีบ่ อันเสี่ยงวดเนี่ย
โอ้ย บ่เพิ่นฝันดีโพดล่ะ มันสิถืกบ่
โอ้ ครับ
มันเป็นที่ได้ยิน มันเป็นเลขเสี่ยงเบิ่งอันนี้ หามันแม่นเนาะ
ครับผม
เสี่ยงเอาไปนะ
ครับ
เสี่ยงกับความฝัน
ครับผม
คือเฮาเสี่ยงมาทุกตัวเลย 0 ฮอด 9 เฮาเสี่ยงมาทุกตัว บ่ได้โตละตัวเลย
โอ้ เสี่ยง 0 ฮอด 9
เออ เสี่ยงละตัวละตัวน่ะ
ครับผม
ถ้าเลขที่ออกตัวไหน ให้ฝันว่าได้กินของเด้อ แบบ
เออ
มันเริ่มฝันที่สองคืน
ครับผม ฝันสองคืนซ้อนเลย
สองคืน เออ ไม่ได้ฝันได้สองคืน ได้ 1 กับ 9
ได้ 1 กับ 9
แม่น
ฝันได้ 1 กับ 9 เดี๋ยวได้เด้อ
เออ ได้ เออ มื้อได้หนึ่งว่ะ ฝันว่าได้กินของ ได้กินบักถั่วต้ม บักถั่วต้ม เขาเอาบักถั่วมาให้
ครับผม 1 กับ 9 ฮะ
เออ มื้อฝันเห็นเก้า ฝันว่าได้กินบักพร้าว
ครับผม
เออ บักพร้าวมันตกลงมา นกไปทับตก นกไปทับตกลงมาจากต้นนั้น มันเลยแตกเลยแกะกินน่ะนะ
ครับ
คือคิดว่าเลขจะมี 1 กับ 9
ครับ 1 กับ 9
แล้วจะจับคู่ให้เนาะ
ครับผม
จับคู่เอฟซีลองเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นเลขเสี่ยงงวดแรก หามันถืก
ครับ
เอฟซีเพิ่นลองเบิ่งหามันถืกกันเรียกว่ามันสิเป็น 09
09 ครับผม
19
19 ครับ
แล้วก็ 49 ไปยิ้ม
49 ครับ มั่นใจไว้เนี่ย
แล้วเลข เออ มั่นใจหลาย ซื้อหลายแล้วดิ
ครับ วิ่ง 1 กับ 9 แม่นบ่ครับ
วิ่งให้วิ่งตัวเดียวซะ เอา จะเขาจะเสียเงินหลาย หาบ่ถืก
ครับผม
แล้วอันหนึ่งก็เอา 12 กับ 14 15 เขาจะเอานำแน่ยิ้ม
โอ้ หนึ่ง
หลักหนึ่งน่ะ
โอ้ หลักหนึ่งขึ้น 12 12 14
ครับ
15 โอ้ ครับผม อันนี้คือหลักหนึ่งเนาะ
เออ แล้วเดี๋ยวให้วิ่งเก้าเด้อ
วิ่งเก้า มักหลาย โอ้ มักหลายเก้าเนี่ย ครับ
เออ ซื้อพอสมควรแล้ว ได้หลายพอสมควรแล้ว
ครับ อันนี้ โอ้ คันผู้ใดบ่ถิ่ม
จับสามตัวให้เพิ่นไปอัลบั้มชุดพิเศษเลย
ชุดพิเศษเลยครับเนี่ย ชุดปลดหนี้เอา
สามตัวเนาะ
ครับผม
สุดๆบ่เปลี่ยนเงินหลายนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
409
409 ครับผม
แล้วก็ 419
419 ครับผม
เออ วิ่งแค่นี้ละแขนบ่เอาเห็นแขนแล้วเนาะ
ครับ แขนได้ได้นี่
วิ่งนะ วิ่งเก้าเด้อ ยิ้มเด้อ
ครับ วิ่งเก้า แต่ว่ากันหนึ่งแม่นบ่ แต่ว่าเน้นเก้า คือบางหนึ่งเห็นบ่ ไอ้ คือบางหนึ่งเห็นเจ็ด
ตัดถิ่มโลด เพราะว่า
หนึ่งตัดถิ่มเลย
มันใจรักเก้าหลายกว่าหนึ่ง โอ้ แต่ว่ามันสิมานำกันนั่นล่ะ แต่หนึ่งเก้ามา นำกันได้เด้งวดเนี่ย
ครับผม ล้านเปอร์เซ็นต์บ่งวดเนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์คือกันเพราะว่ามักเนาะ
ครับ
ว่ามันคักเติบละ ซื้อพอสมควรละได้ยิ้มซื้อ
ครับ คันผู้ใดบ่ถิ่ม
ซื้อหลายเติบ
คันผู้ใดติดเก้าคือนอนถ่ากินได้เลย ถ่ารับเงินเลยติ
เนี่ย คิดว่ามันนี่แหละ คิดว่าเก้าสิอยู่บนความบ่ได้ว่า
เก้า คิดว่าเก้าสิอยู่บนได้เนาะ
แม่น คิดว่าจะได้กะคือนั่นล่ะ เอฟซีเอ้ย ผมฝันเด้อ ฝันเด้อ
ครับ เอาย้ำความ
เสี่ยงเบิ่ง เสี่ยงเบิ่งนั่น เห็นแค่ชื่อเขาเจ้าว่า แต่ว่า 10 กว่ามื้อ 10 มื้อเนาะ ศูนย์ฮอดเก้า
ครับผม
มันฝันว่าได้กินของสองมื้อนะ
โอ้ ฝันเสือสองมื้อซ้อน ได้กินของสองมื้อซ้อนแม่นบ่ ครับ
บ่แล้วหนึ่งกับเก้าล่ะ เดี๋ยวมันมีเท่านั้น
แต่ว่ามีเอฟซีทักมาหายิ้มอยู่เด้ แบบว่า อันถามเสี่ยจวนให้แน่ ถามปู่ให้แน่ว่าสิได้ไปอันคันอยากใช้หนี้ไปเอาอยู่บ้านเลขที่เสี่ยจวนบ่ ว่าซั่นว่า อยู่บ้านเสี่ยจวนบ่ ว่าซั่นว่า
แม่น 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 คือกันกับงวดนั้น 90 งวดนั้นล่ะ มันออก 90 ที่ได้ 5 ล้านนั่นน่ะ
ครับ อันบ้านเลขที่ตัวใดก่อนครับเสี่ย
90 9 2 หมู่ 5
เออ 90 นี่เนาะ บ้านเลขที่เนาะ 90
แม่น
ครับผม ฝนตกบ่อยู่บ้านหนองเหล็ก
วันนี้คิดว่าจะเป็น 09 เพราะว่า 09 กับ 19 ล่ะ เพราะว่า
ครับ
แต่เอฟซีเขาจะถามหลายเนี่ย โอ้ ฝากบอกให้แฟนนำแน่
ครับ สิลงคลิปด่วนให้เลยครับ
เออ ลงในเพื่อนนำแน่ เพราะว่าข้าเขาอยากได้ อยากข้าเขาหยิบสลากขั้นเลยสินะ
ครับผม ครับผม ว่าสิโทรหาแต่เมื่อคืนนี่แหละ บัดยากแล้วมันเขียนยายแตงโมก็เลย ครับ บ่ได้โทรหา มันก็เดิกแล้ว
ดี ดี ฝากบอกเอฟซีเด้อ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะ ยิ้มเนาะ
ครับ มันก็มีเขาไม่หลุดครับผม งวดนี้คิดว่าสิจังๆ อยู่แล้ว มันตรงกันเนี่ย ครับผม
เออ จังๆ ละ
ครับผม
เอา อวยพรเอฟซีเนาะ
ครับ อวยพรเอฟซีครับ
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ร่ำๆ รวยๆ เด้อ เอฟซีเด้อ
ครับ สาธุ สาธุครับ สวัสดีครับอ้าย ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดี FC เนาะครับช่วงเช้าๆของวันที่1กันยายนพศ2568ครับผมแอดยิมเนาะครับ กา มาหอปูชีพขาวหอปูตานะครับเพื่อจัดดอกไม้ผลหมากหลากไม้นะครับลำถวายช่วงโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อนี้นะครับแอดยิมนะครับนำเสนอครับตัวเลขของเสี่ยจวนครับกา เพราะว่าไฮซ่ากะกราบขอโทษขออภัยนะครับเสี่ยจวนเพิ่นย่านบ่ได้ว่าซั่นว่าย่านหาซื้อบ่ได้เนาะครับงวดนี้งวดมันวันที่1กันยายนพศ2568เสี่ยจวนว่าไอ้ขอเอาเป็นมือสุดท้ายซะแอดยิ้มว่าซั่นว่าเสี่ยเพิ่นว่าขอเป็นมือสุดท้ายเพราะว่าเพิ่นหาซื้อยากเนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็เล่นเงินล้านเนาะครับ สายวิ่งเงินล้าน สายฝันเงินล้านเสี่ยจวนเนาะครับ ผู้ใดหยิบได้ซื้อได้ งวดนี้เนาะครับ คันติดตัวที่เสี่ยจวนเพิ่นไปเน้นให้มาครับนอนถ่ารับตังเลยว่าท่านว่าครับผมสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอได้เลยนะครับเนาะครับสำหรับแนวทางของเสี่ยจวนนะครับแนวทางของเสี่ยจวนงวดวันที่1นะครับ1กันยายนครับของเสี่ยจวนงวดนี้นะครับ1กันยายนวิ่งนะครับวิ่ง1กับ9นะครับแต่ว่ามักเก่าหลายนะครับเด้อเสี่ยจวนเพิ่นมักเก่าหลายผู้ใดติดเก่าครับฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ว่าท่านเสี่ยจวนว่ามักกะตามคันบ่มักกะพานนะครับ ทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับการเสี่ยงโชคนะครับมันก็มีเขาไม่หลุดนะครับอันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนครับเสี่ยจวนเพิ่นฝันดีเพิ่นฝันดีได้ละฝันสองคืนซ้อนว่าซั่นนี่คือสายฝันเงินล้านแล้วก็ตีแม่นพร้อมนะครับ สำหรับเสี่ยจวนวิ่งงวดนี้นะครับงวดวันที่1กันยายนวิ่ง1กับวิ่ง9แต่ว่ามักเก้าหลายกว่า1คืองวดที่ผ่านมาครับมัก7หลายกว่า3ตัด3ออกงวดนี้นะครับเสี่ยจวนมา1กับ9นะครับสำหรับจับคู่ให้นะครับเสี่ยจวนจับ09จดไปได้ซีเด้อ09 19 49หลักเก่าเด้อครับเด้อแล้วก็หลัก1 12 14 15นะครับสำหรับ3ตัวที่เสี่ยจวนนะครับเพิ่น หยิบให้มาจัดให้มานะครับมี409 419นะครับนี่เป็นแนวทางของเสี่ยจวนนะครับเด้อ409 419 3ตัวชุดปลดหนี้ท่านเสี่ยจวนว่าเสี่ยจวนฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ครับชุดปลดหนี้นะครับ409 1419ครับอันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับไก่สุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินใดได้เงินคิดทองใดทองคิดอันใดก็คอยสมมาตรปรารถนาทุกประการสำหรับของแม่คู่หอมหวนครับมา8มา8นะครับของแม่คู่นี่มา8กับมา3นะครับเด้อของแม่คู่นี่8กับ3ตัวเลขคำนวณนะครับของเสี่ยจวนมา9กับมา1แต่ว่าเน้นให้คือ9ตัวเดียวครับ1ตัดออกสันว่าแต่ว่าก็เอามาติดเก่าคือเก่า19อาจจะมานำกันเนาะครับเนาะแต่ว่าผู้ใดสิไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับก็คือ19 09นะครับแล้วก็ 49ของเสี่ยจวนหลักเก้าครับผมแล้วก็ หลัก10หลัก1กับ12 14 15ครับของเสี่ยจวนนะครับเนาะอันนี้เป็นของแม่ครู่นะครับเด้ออันนี้ของเสี่ยจวนครับผม นี่เสี่ยจวนครับเสี่ยจวนวิ่ง1กับวิ่ง1กับ9แต่วันเน้น9นะครับวงกลมใบจับคู่ให้09 19 49 12 14 45 409 41 419นะครับโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆกับ แนวทางของเสี่ยจวนนะครับบ่ว่าจะเป็นของปูของเสี่ยจวนของแม่คู่นะครับก็ให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ ครับสายยิ้มที่เฝ้าไปลงนะครับให้ FC นะครับให้ได้โชคได้มานำกันกับ สายวิ่งเงินล้านหรือว่าเลขฝันเงินล้านนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ